สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ได้ปลาหมึกลวกจิ้มจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ซีฟู้ดนะคะราดลงไปเลยอุ้ยโปะโหลดว่าซั่นนี่
เทลงเลย
จั่งซี้เลยบ่
เออ เออ นั่นละ
พริกแดงเดือด
นะ พริกตำเลยพี่น้องเด้อ เครื่องปั่นพัง
เอาเอาแค่นี้เด้ป๊า
เอาบอกคือว่าเลย
นี่แม่นเอาแค่นี้ล่ะจะสิกินบักพริกมันบ่
เอาไม่ค่อยไม่ค่อยตัวกินเลย
โอ้ย
มา
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
มาพี่น้องมา ขอหนวดก่อน
เดี๋ยวสดเลยเด้
อืม
นี่มาจ้าพี่น้อง
ถ้วยรถพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้วยคำใหญ่ๆรถ มาเลยพี่น้องมาเด้อ อื้อหือ รสเด็ด
ปลาหมึกจ้ะอืมสีกันเลยมันกินบ่ได้เด้หำ
เด้อ
มาจ้ะแซ่บนำกันอืม
อืม ตัวนี้เลยพี่น้อง รู้สึกว่าต่ำ อืม คักๆเบิ้ง
อืมหมกพริก
น่ะ
นี่จ้ะสด
ขอบคุณแห้ง อืม หมดยังไง
รสยังไง
มันเบียร์ขึ้นมา กินปลาหมึกบุอิ่ม ลองมึง อืม กินปลาหมึกบุอิ่มมาลองมึงแล้ว
อืม ขมมั้ย
คือมันก็เจ้ากินมันบ่ขม
อืม
นิดเดียว
ปีก ปีกปลาหมึกจ้ะ อืม กรุบกรุบดีจ้ะ
ใส่บักพริกคักๆกันนะ น้อง
หืม
ครับ อืม เป็นเพื่อนท่านกินง่ายๆนะพี่น้อง อืม เผ็ด
อืม
อืม
โอ้ยหนวดหนึ่งกินได้สี่คำผลมันใหญ่หลาย
เนี่ย ง่ายเลย อืม ไม่ง่ายแล้ว ด้วยเอา กรุบเดียว อืม ดูว่าบ่หลาย
หลาย <laughs> หลายครับ อืม อร่อย
นั่นหน่อย
หืม ฉ่ำๆ สามตัวบักง่ายๆจ้ะ
อืม
หลายอ่ะ ไม่เบิร์ดเชื่อวะ
อืม เบิ่งเด้อ
<laughs> เอาเอาเอาตัวหลายๆทั้ง ให้พี่น้องเบิ่งเห็นมันม่วนแบบนี้คือจังหน่อยมันบ่หน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง
ครับ
อืม
นะอู้
อ่ะ เข้าบอกไง เอ้า เป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้ บ่อย่าเฮ็ดเบิดเฮ็ดเบิด
คือจัง มันบ่หลายเพราะมันลวกออกมาคือจังมันบ่หลายแต่ว่ามันตอนใหญ่ไงมันม่วนเข้าไง มันก็เลยเบิ่งบ่หลายอืม ปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้อง ลวกล่ะ เบิ่งแต่หนวดหนวดเป็นไง
อืม ตอนหน่อย
<laughs>
พัง
โอ้โห
อืม
อืม บักพริก
มารถ
สุดยอด เป็นเน้นเลยพี่น้องจ้าตายละ
บ่เป็นบ่เบิดดอก
<laughs> เอ้า
เบิด
พี่น้องคะแซ่บจ้ะแต่ว่าก็กินได้ซ้ำกินนะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะมันหลายตอนแรกอะเบียร์คือว่ามันมันบ่หลายไงเพราะลวกอะมันม่วนเข้านะจ้ะแต่ว่าปลาหมึกน่ะสามตัวตัวบักใหญ่ๆเลย เนาะป๊าป๊าเอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะเบียร์ก็หน่อยก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะใครมักคลิป
อืม
ปลาหมึกลวกจิ้มก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ